วันนี้ป้าสุก็พามาชมบอนสีชายชลอีกแล้วค่ะ ก็บ้านป้าสุมีชายชลเยอะเนาะก็เลยถ่ายแต่ชายชลมาให้ดู แต่ก็เป็นบอนสีที่เลี้ยงง่าย จึงอยากแนะนำให้ใครที่ฝึกเลี้ยงบอนสี เริ่มต้นที่ชายชลก่อนนะคะ เขาเป็นบอนใบสวยและแข็งแรง เวลาที่เขาได้แสงเยอะๆเนี่ยค่ะก้านเขาก็จะสั้นๆแบบนี้และใบแข็งแรง ไม่หักง่าย ไม่ล้มง่ายอย่างเงี้ยค่ะ แต่กอได้ดี ก็บอนสีที่เป็นบอนสีเก่าๆก็มีชายชลนี่แหละค่ะ ที่เลี้ยงง่ายสุดๆแล้ว ก็ให้เขาอยู่แดดรำไรนะคะช่วงนี้ เพราะว่าเป็นช่วงฤดูหนาว ฤดูแล้ง เอาน้ำแช่ก้นกระถางเขาไว้นะคะ อย่าปล่อยเขาแห้งมาก เพราะเขาอาจจะตายได้นะคะ ก็เลี้ยงเขาไว้ก็ชื่นใจค่ะ บางทีต้นอื่นๆยุบหมดละ แต่เหลือชายชลให้เราเห็นสะพั่งแบบนี้นะคะ ป้าสุก็มาถ่ายอยู่บ่อยๆ แต่ใบของเขาไม่ได้ร่วงหรือตกง่ายๆนะคะ ถ่ายกี่ครั้งก็ยังเป็นกลุ่มเดิมต้นเดิมอยู่ตรงนี้ เนื่องจากเขาแตกสะพั่ง เราก็เลี้ยงแค่ง่ายๆ คือให้เขาดินร่วนๆนะคะ อย่าดินแน่นเขาจะอยู่ได้นานค่ะ